วันสำคัญทั้งทีก็ต้องสวยให้สุดสิคะ ทุกอย่างสวยหมดเจ้าภาพจะไม่สวยได้อย่างไร ใช่ไหมคะสำหรับชุดนี้นะคะต้องบอกเลยว่า Exclusive มากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งผ้านะคะแบบพรีเมียมเลยนะคะ ดีไซน์นะคะสวยงามนะคะดูสิคะ คอวีคอใจนะคะ หรือแม้กระทั่งการตัดเย็บนะคะ cutting เนี้ยบมากๆนะคะ ขึ้นกับกูตูเลยนะคะ เหมือนออกจากห้องเสื้อเลยนะ เพราะฉะนั้นทุกอย่างต้อง perfect ต้องดีที่สุดเลยนะคะ แต่การที่เราจะได้คุณภาพแบบนั้นเนี่ยเราต้องจ่ายแพงมากๆเลยใช่ไหมคะ แต่ไม่ใช่กับ Famous Dress ค่ะ ร้านเรานะคะให้คุณภาพระดับกูตูห้องเสื้อค่ะ แต่วันนี้คุณลูกค้าสามารถเช่าในราคาเพียงแค่หลักพันเท่านั้นค่ะ พันเท่าไหร่คะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ชุดนี้นะคะ ทางร้านปล่อยเช่าเพียงแค่ 6,000 บาทเท่านั้นค่ะ ดูสิคะว่าคุ้มค่าสุดยอดขนาดไหนที่คุณแม่นะคะ จะได้รับงานระดับ Exclusive ขนาดนี้ เพราะฉะนั้นไม่เลือก Famous Dress ไม่ได้แล้วค่ะ มาลองนะคะ ให้คุ้มกับที่ เจ้าของร้านการันตีค่ะว่าระดับห้องเสื้อกูตูแบบไหนนะคะ ไม่ต้องเชื่อค่ะ มาสัมผัสด้วยใจนะคะ ด้วยตัวเองได้เลยนะคะ ดูสิ สวยสุดๆสำหรับชุดนี้นะคะ ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าจะกลายเป็นดาวเด่นของงานแน่นอนนะคะ คุณแม่อย่าลืมเข้ามานะคะ แล้วพบกันค่ะ